วิธีกระชับรูขุมขนสูตรหมอทีมนะครับ หลายคนบอกเอ๊ะหมอทีมทำไมหน้าใสแล้วดูรูขุมขนตีบในขณะที่เป็นคนหน้ามัน ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยรูขุมขนกว้างมากแล้วก็เป็นสิวด้วยนะครับ เอาเฉพาะเรื่องรูขุมขนกว้างก่อนนะครับ เทคนิคที่หนึ่งที่ผมทำเลยคือ ผมจะไม่ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเด็ดขาด การล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนอกจากจะทำให้หน้าแห้งแล้วรูขุมขนยังบานเบอะนะครับ ใหญ่โตมโหฬารแทบจะเอาลูกปัดวางแล้วไม่กลิ้งเลยนะครับ มันจะกว้างมากเลยดังนั้น เราจะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเท่านั้น ก่อนล้างหน้าผมจะทำความสะอาดด้วย Make Up Remover ก่อน หลายคนบอกว่าถ้าไม่แต่งหน้าใช้ Make Up Remover ได้ไหมได้นะครับ การใช้ Make Up Remover เนี่ยไม่ได้เอาเฉพาะเครื่องสำอางออกอย่างเดียวนะครับ เอาพวกสิ่งสกปรกฝุ่นต่างๆนะครับที่มาจากมลพิษรอบตัวเนี่ยออกนะครับ โดยการผมจะเช็ดจนกระทั่งสำลีขาวเลย ถ้าสำลียังไม่ขาวผมจะเช็ดไปเรื่อยๆอาจจะใช้ 1 แผ่น 2 แผ่นหรือ 3 แผ่นก็แล้วแต่วันนะครับ สิ่งที่ 2 ก็คือเวลาที่ผมล้างหน้านะครับผมจะพยายามใช้เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหรือ cleansing เนี่ยที่ไม่ค่อยมีฟอง เพราะผมสังเกตเห็นว่าเวลาที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฟองมันจะทำให้หน้าแห้งตึง แล้วระหว่างวันจะมีน้ำมันออกจากหน้าเยอะผิดปกตินะครับเพราะว่าเนื่องจากโฟมนะครับหรือฟองที่อยู่บนโฟมทั่วๆไปเนี่ยมันมักจะมีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วดึงความชุ่มชื้นออกไปทำให้ผิวเนี่ยผลิตมอยเจอไรเซอร์ไม่ทันก็ผลิตเป็นน้ำมันออกมานะครับพอผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Infused Water Cleansing Gel เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสะอาดได้โดยที่ไม่ได้ดึงความชุ่มชื้นออกไป แต่ขจัดสิ่งสกปรกจากรูขุมขนได้ผมก็จะถูประมาณ 30-60 วินาทีจนกระทั่งมั่นใจแล้วว่านะครับหน้าเริ่มนุ่มแล้วก็หน้าเริ่มใสขึ้นคามือเลย แล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นเช่นกันนะครับนะใครอยากเห็นตัว Infused Water มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใช้สารสกัดอะไรบ้างนะครับ จะได้ไปหาดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อบางคนเพื่อนๆอยู่เมืองนอกนะครับ ก็พิมพ์คำว่าหน้าใส แล้วเดี๋ยวจะมีลิงก์สรรพคุณผลิตภัณฑ์เนี่ยส่งให้ทาง inbox ก็ไปศึกษาดูได้นะครับ อันที่ 3 คือโทนเนอร์ หลายคนไม่ใช้โทนเนอร์ไม่ใช้ essence สำหรับผมเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่ชอบใช้นะ รู้สึกมันเป็นน้ำใสๆดูไม่ค่อยจำเป็นนะครับ แต่ว่าพอผมมาเจอโทนเนอร์สูตรหนึ่งนะครับ ก็เลยขออาจารย์มาทำเป็นสินค้าที่อยู่ในคลินิกชื่อโทนเนอร์เบอร์4นะครับ ตัวโทนเนอร์เบอร์4เนี่ยมันจะมีสารบางตัวที่ช่วยกระชับรูขุมขน แต่เทคนิควิธีใช้ก็คือหลังจากเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ ผมจะซับหน้าด้วยทิชชู่เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาโทนเนอร์เนี่ยเทใส่สำลีนะครับรีดขอบแล้วก็เช็ดทางเดียวเลยนะครับ จะไม่เช็ดแบบนี้นะครับ เช็ดไปทางเดียว เพื่อดูว่าสิ่งสกปรกยังเหลือค้างไหมบางครั้งเนี่ยตัวทิชชู่ที่ผมใช้หรือว่าบางทีเนี่ยตัวผ้าขนหนูที่ผมใช้ตามโรงแรมต่างเนี่ยมันติดเป็นใยๆอยู่ในรูขุมขนนะเวลาเราเช็ดปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะครับว่ามีสิ่งสกปรกเนี่ยหลุดออกมาดังนั้นการใช้โทนเนอร์ของผมคือ เพื่อทำความสะอาดเป็นขั้นตอนสุดท้าย และส่วนผสมในโทนเนอร์เบอร์4เนี่ยมันจะช่วยกระชับรูขุมขน แต่ต้องรอให้มันระเหยก่อนนะครับพอเราเช็ดเสร็จปุ๊บรอให้หน้าแห้งสัก 1-2 นาทีเราจะมองเห็นในกระจกเลยว่ารูขุมขนมันจะตีบลงนะครับใครก็ตามที่เคยใช้แล้วนะครับมีคอมเมนต์เป็นยังไงก็ส่งมาใต้คลิปนี้ได้นะครับลำดับถัดไปนะครับคือการทา moisture ผมจะระวังมากเลย ถ้าช่วงไหนผมหน้าแห้งมาก ผมจะใช้ กันแดดเพียวไว้มันจะมีสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวเติมเข้าไปแต่ถ้าช่วงไหนผมหน้ามันแล้วนะครับจะใช้กันแดดตัว Ultimate คู่กับวิตามินซีครีมตัววิตามินซีเรารู้อยู่แล้วว่าสรรพคุณมันทำให้หน้าใส แล้วก็ช่วยทำให้ควบคุมความมันส่วนกันแดด Ultimate จะไม่มีน้ำมันนะครับดังนั้นมันจะไม่ได้เพิ่มน้ำมันเข้าไปในรูขุมขนแล้วทำให้รูขุมขนกว้างนะครับมันจะมีแต่วิตามินอ ีที่ใช้ต่อต้านอนุมูลอิสระบวกกับกันแดดในนั้นนะครับเป็น SPF 50นะครับผมจะใช้แบบนี้ดังนั้นสังเกตไหมครับว่าผมจะไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมตลอดจะดูตามสภาพหน้าดังนั้นถ้าลองใช้แบบนี้นะครับแล้วเลียนแบบคล้ายๆผมดูนะครับไล่ตั้งแต่ step แรกจน step สุดท้ายเนี่ยแล้วถ้าใครใช้แล้วนะครับมีประสบการณ์เป็นไงรบกวนรีวิวให้ผมดูในคอมเมนต์หน่อยนะครับผมอยากลองอ่านดูว่าเอ๊ะมีใครใช้เทคนิคอื่นๆแล้วได้ผลแบบนี้หรือใช้เทคนิคเดียวกันได้ผลแบบนี้บ้างไหมนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วเจอกันคลิปหน้าผมหมอทีม Dr.Team นะครับสวัสดีครับ